ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอาละครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบโมงนะครับผมเราจะมาทำอะไรนั้น เราจะมาทำการสุ่มชุดพี่โดนะครับผมโดก็คือโรนัลโดนั่นเองครับผมกับกิจกรรมใหม่ฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่อันนี้ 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 <coughs> ซึ่งก็คือกิจกรรมอ่า Top Score with โคโคโนใช่ไหมไม่เอาโคโนปะครับผม จะมีชุดพี่โดอยู่ข้างในนี้ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับผมชุดพี่โดนั่นเอง ซึ่งภารกิจในการสุ่มก็คือเราต้องสุ่มให้หมดจากอันแรกไม่ใช่สิ สุ่มให้ปลดล็อกไปเรื่อยนะครับผมจนถึงอันสุดท้ายนะ ถือว่าไม่แพงเนาะหรือเปล่าครับผมมาเราจะมาสุ่มกันเลยครับผม อันดับแรกเราหมุนไปยี่สิบเก้าเพชรก่อนแล้วกันนะฮะฟุบ ตึ๊ดได้ที่สุ่ม skin ปืนมาครับผม โอเค หมุนต่อ ต่อไปก็คือเราไปถึงขั้นนี้ได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเคเฮ้ยรองเท้าสวยป่ะ รองเท้าสวยนะฮะเราจะเอาให้ได้รองเท้าแล้วกันเอาโหไม่ได้ว่ะเอารองเท้าได้ไหมขอรองเท้า ขอรองเท้า ดื้อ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 นี่ไม่ได้รองเท้าขอรองเท้าดื้อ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 นี่รองเท้ามา รองเท้า โอเคครับผมต่อมาก็คือในส่วนของ top ของมันนะครับก็คือไอ้ทั้งสามอันนี้ก็เราต้องสุ่มผมว่าได้อันสุดท้ายแน่นอนว่ะเชื่อผมไหมดวงของผมณบัดนี้ สุดท้ายแน่นอนได้โลโบมาครับผมรอบแรกรอบสองได้ไอตัวละครชัวร์ โอเค ได้เซต Top Score โคโนมาแล้วนะครับผมอะโอเคนึกว่าเราจะได้ในส่วนของนั้นมาแล้วว่า เราจะลาจากการเป็นในส่วนของ เสาหลักชั่วคราวนะครับผมลาก่อนนะเสาหลักเพิ่มเพราะตอนนี้เราจะต้องกลายเป็นพี่โดแล้วครับผม พี่โดขอใส่ชุดพี่โดหน่อยละกันนะฮะโอ้โหชุดเท่มากฮะเขาบอกว่าปกติอะลองเออกางเกงบอลมันจะมันจะใส่ควบคู่กับรองเท้าเลยนะผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นรองเท้าสตาร์ทคู่แรกที่มีในเกมนะฮะ เจมบอกยังงี้นะครับผมเป็นไงฮะชุดพี่โด เท่จะจัด บอกเลยจัดไป เปิด ใช้ทันทีไปโอเคเรียบร้อยฮะ แน่ มันเท่ขนาดนี้เลยเออซึ่งผมมีอะไรให้ดูนะครับผมตอนตอนแรกอ่ะมันมีในส่วนของ collab One Punch Man มาใช่ไหมครับผมตอนนี้นะฮะดูสิ่งนี้นะครับผมดูสิ่งนี้ให้ดีนะฮะ ดูนี่ผู้ชม จี เอ็ม เอา One Punch Man ออกเรียบร้อยเลยนะครับผมฮะเห็นไหมเหลือแต่พี่โดแล้วคือจะเอาออกเพื่อเซอร์ไพรส์ใช่ไหมตอนนี้คือไม่ทันแล้วผมคิดว่าคนน่าจะรู้กันทั้งเซิร์ฟแล้วนะผมเมื่อกี้เราหมดไปประมาณไม่ถึงพันประมาณพันเพชรไหมราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับไอชุดโรนัลโดนะครับผมก็สวยใช้ได้เลยนะฮะ เป็นไง โคข้างหลังมีเบอร์เจ็ดก็คือ lucky number ของ เอ่อโรนัลโดใช่ไหมครับผมมาเบอร์เจ็ดใช่ไหมแล้วก็เป็นเสื้อนะครับผมสวยมากฮะสวยมากฮะชอบฮะชอบเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเออเดี๋ยวมีผมมีคลิปสุ่มสุ่ม skin ปืนด้วยโอเค บ๊ายบายฮะผมมาครับผม อืมเป็นไงครับผมชุดบอลนะฮะ นี่รองเท้าสตั๊ดก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยมีลายโคโน่ด้วยนะครับผมฮะโคโน่ก็คือเอ่อชื่อกิจกรรมนะครับผมฮะเป็นไง สวยจัดๆฮะไม่อยากเตะคนแล้วเอ้ยไม่อยากเตะบอลแล้วอยากเตะคนเตะคนอยากเตะคนเตะคน <laughs> เตะคน บ๊ายบายครับผมไป เรียบร้อยไปแล้วนะ เอาแล้วผมกลับมาอีกครั้งกับบาร์บี้เสาหลักเพลิงนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราได้ชุดนี้มาแล้วใช่ไหมผมผมเพิ่งไปเห็นว่า skin ปืนของมันนี่คือดีจัดๆเลยนะครับผมฮะ นี่ก็คือ skin ปืนของเสาหลักนะครับผมฮะเมื่อวานเราสุ่มปืนนี้ไปใช่ไหมแล้วเราก็รีวิวชุดไปแล้วแต่ว่ามันจะมีอีก skin ปืนหนึ่งก็คือ skin ปืนทั้งสองอันนี้นะครับผมคือ ไอ พี เก้าสิบ เนี่ยผมไม่สนใจให้หรอกเพราะว่าผมมี skin ปืนที่ดีกว่านะครับผมแต่ว่าในส่วนของสิ่งนี้นี่สิ คือดีมากบวก magazine หนึ่งนะครับผมแล้วก็บวก damage ขึ้นไปอีกนะครับผมก็อาจจะยิงทะลุเกราะก็เป็นได้ครับผมศาสตร์แห่งการเป็นเสาหลักนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ดาบก็ได้เพราะว่ามันคือยุคแห่งปืนนั่นเองฮะ drop rate มันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผมแต่ว่าผมอยากตั้ง limit ของตัวเองเอาไว้เนาะก็คือประมาณว่าผมจะสุ่มเพียงแค่ ห้าสิบกล่องเท่านั้นครับผมถ้าเกิดไม่ได้ผมก็ไม่เอาครับผมเพราะว่าจากคลิปเก่าคุณจำได้ปะ จากที่ผมสุ่ม skin ปืนคิดไปเนี่ยผมหมดไป สองพันห้าร้อย บาทครับผมกว่าจะได้ซึ่ง แพงมากครับเพราะงั้นแล้วเอา skin ปืนนี้ซึ่งเราจะเอาแค่ห้าสิบกล่องก็พอนะครับผมหากพร้อมแล้วเรามาทำการซื้อกันเลยครับผมห้าสิบกล่องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาวัดดวงกันว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเองครับผมฮะมาเอาแล้วผมตอนนี้เราก็ทำการซื้อห้าสิบกล่องมาแล้วผมหวังภาวนาว่าผมจะได้นะครับผมฮะอันดับแรกเลยก็คือในฐานะที่มันเป็นปืนไฟใช่ไหมเราสุ่มซองควงไปก่อนครับผมฮะจัดไปแต่เรามีแล้วนะซองควงเนี้ยอ่ะอ่ะสุ่มเพื่อแบบจัดดวงเรานะครับผมว่าให้เราดวงดีได้ครับผมมารอบนี้นะครับผมเรามาทำการสุ่มนี่กันเลยฮะสิบกล่องแรกนะครับผมเปิดสิบกล่อง ถาวรมาไหมไม่มานะครับผมรอบแรกรอบสองถาวรก็ยังไม่มานะฮะต่อนะครับผมมารอบสองนะครับผมมา ปุ๊บถาวรไม่มาฮะ <laughs> ยังไม่มาแล้วครับผมมาต่อนะครับผม ฮึ ฮึ ถามจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเฮ้ย yes yes มาคุณผู้ชม ได้เลยครับผมฮะโอเค คุ้มอยู่ตอนนี้เราเหลือสิบกล่องเท่านั้นนะครับผมนี่นี่กล่องอะไรเนี่ยเฮ้ยกล่องเพชรด้วย ถ้าเกิดเราสุ่มได้สองหมื่นเพชรนี่คือฮาเลยนะครับผมฮะมาเปิดเลย อ่ะเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันคืออะไร ทำไมมันว่างเปล่าฮึ เอ้างงเลย อ่ะเดี๋ยวครับผมสุ่มนี้ต่อเลยกันนะฮะ มาฟุบ เอ็ม พี เอ็ม พี ไม่ถาวรนะครับผมแต่ว่าเราได้ในส่วนของเอ่อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถาวรก็ถือว่าโอเคเลยเนาะและนี่ก็เป็นอันนี้เนาะอันนี้เรามียังมีหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็มีหมดแล้วเนาะเปิดไปแล้วกันงั้นอะ อันนี้ไม่ได้มาจากได้มาจากในส่วนของเออรถไฟเนาะก็ไม่มีอะไรจะเปิดแล้ววันนี้พอละแค่นี้ อ่ะก็เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ได้ส่วนของ skin ปืนใหม่มาเรียบร้อยนะฮะคือ skin ปืนเอ่อ พี เก้าสิบ ได้กี่วัน พี เก้าสิบ ได้ประมาณ สี่สิบ วันครับผมเดือนกว่าๆฮะแต่ว่าในส่วนของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั้นบอกเลยดวงดีจะจัด ได้มาแล้วครับผมตอนแรกผมใช้นี้นะก็คือบวกระยะกับ magazine นะครับผมซึ่งก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้บวก damage เข้าไปก็ถือว่าดีกว่าเนาะอ่าเรียบร้อยผมแสดงหน้าล็อบบี้ด้วย ดู โอ้โหคือเท่จัดๆครับผมและที่สำคัญเลยคืออย่าลืมไป login เอาของฟรีกันผมก็คือ login รับเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ สี่ วี สี่ ก็ re-rank แล้วนะครับผมก็ไปเล่นกันได้เนาะเพราะว่าเราได้ส่วนของปืน พี เก้าสิบ นะครับผมปืนนี้นั่นเองครับผมบวกความแม่นยำแต่ว่า skin ปืนเมื่อกี้ยังดีกว่าอีกว่ะก็สามารถไปเล่นกันได้เนาะซึ่ง re-rank แล้วแต่ว่าไอ้ re-rank แบบปกตินี้มันรีตอนไหนวะมัน re-rank แต่ สี่สี่ เองเหรอเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะปักธงไปที ปักธงไปบ๊ายบายฮะบาย